จะทำไงดี ถ้าของที่กินไปดันไม่ลงลูกในท้อง แต่ตัวเองกลับอ้วนซะเอง แม่ๆต้องกินยังไง รีบมาดู 5 เทคนิคกินให้ลงลูกกันค่ะ ก่อนจะไปดูแวะกดไลค์ตรงนี้เป็นกำลังใจให้ทีมงานนะคะ ใครที่กดไลค์ขอให้คุณแม่คลอดง่ายคลอดไว ไม่เจ็บไม่จนค่ะ เชื่อว่าคุณแม่หลายคนพยายามทานอาหารที่ดีและมีประโยชน์เพื่อลูกในท้อง เห็นคำแนะนำจากตรงนู้นตรงนี้ก็เลือกทานหมดเพื่อให้ลูกโตไวๆ แต่ทำไมนะ ทานขนาดนี้ลูกเกิดมายังน้ำหนักน้อย ตัวเล็ก แต่กลายเป็นคุณแม่ตัวใหญ่ซะงั้น แม่ๆต้องทานแบบไหนเพื่อให้อาหารลงไปยังลูกในท้องเต็มที่ รีบมาดูกันค่ะ 1. เลือกทานผลไม้น้ำตาลน้อย ผลไม้คืออาหารที่แม่ท้องต้องรับประทาน เพราะกากใยอาหารและวิตามินต่างๆในผลไม้จะช่วยเสริมระบบขับถ่ายให้คุณแม่ทำงานได้ดีค่ะ ผลไม้น้ำตาลน้อย เช่น สตรอเบอรี่ น้ำตาลเพียง 4.3 กรัม แคนตาลูป 6.1 กรัม อะโวคาโด 0.7 กรัม และแตงไทย 2.5 กรัมค่ะ 2. แบ่งอาหารเป็นมื้อน้อยๆ ในขณะท้องกระเพาะและลำไส้ของคุณแม่จะถูกเบียดจากเจ้าตัวเล็กค่ะ แม่ท้องเลยไม่สามารถทานปริมาณได้ปกติ เพราะจะยิ่งทำให้คุณแม่แน่นท้องและย่อยยาก และสารอาหารตกอยู่ที่คุณแม่คนเดียวค่ะ ดังนั้นคุณแม่ควรแบ่งทานหลายมื้อและมื้อละน้อยๆ เพื่อไม่ให้ท้องแน่นจนเกินไป ทำให้ย่อยได้ง่าย และสารอาหารก็ลงไปยังลูกมากขึ้นด้วยค่ะ 3. เสริมกล้ามเนื้อลูกด้วยโปรตีน โปรตีนเป็นตัวช่วยสำคัญในการเสริมการเติบโตของลูกได้ดีค่ะ ซึ่งจะช่วยเสริมการสร้างกล้ามเนื้อขนาดอยู่ในท้อง แนะนำคุณแม่ทานโปรตีนที่ไม่ติดไขมันมาก เช่น เต้าหู้ นม ไข่ เนื้อสัตว์ไม่ติดมัน และเน้นเนื้อสัตว์สีขาว ได้แก่ เนื้อปลา ไก่ ส่วนเนื้อหมูและเนื้อวัวให้ทานน้อยๆค่ะ 4. เสริมกระดูกแข็งแรงด้วยแคลเซียมและเหล็ก นอกจากการสร้างกล้ามเนื้อแล้ว เสริมกระดูกให้แข็งแรงจะช่วยให้ทารกยิ่งเติบโตค่ะ ธาตุเหล็กจะเสริมเม็ดเลือดแดงคุณแม่ ทำให้สามารถลำเลียงอาหารไปยังลูกได้มากขึ้น และแคลเซียมเสริมการสร้างกระดูกและฟันให้ลูกในท้องค่ะ สองสารอาหารนี้แม่ๆสามารถหาทานจากนม ไข่แดง ตับ ผักใบเขียวต่างๆ และปลาตัวเล็กค่ะ 5. ดื่มน้ำให้เพียงพอ น้ำคือองค์ประกอบหลักต่อการสร้างเม็ดเลือดแดง ยิ่งมีน้ำในร่างกายเพียงพอ ทำให้เลือดในร่างกายสูบฉีดและไหลเวียนได้อย่างเต็มที่ค่ะ เมื่อเม็ดเลือดไหลเวียนได้ดีมาก ลูกในท้องจะได้รับอาหารและออกซิเจนมากขึ้นด้วยค่ะ ดังนั้นคนท้องควรดื่มน้ำ 8-12 แก้วต่อวัน ถึงจะเพียงพอทั้งแม่และลูกในท้องค่ะ ทั้ง 5 เทคนิคที่ได้มาฝากแม่ๆ อย่าลืมทำตามทั้งหมดนี้อย่างสม่ำเสมอ เพื่อเสริมการเติบโตให้ลูกในท้องได้อย่างเต็มที่นะคะ การเติบโตของลูกในท้อง แม่มีบทบาทสำคัญที่สุด
อยากรู้อย่าลืมกด subscribe ปุ่มวงกลมตรงกลางไว้นะคะ และกดปุ่มกระดิ่ง จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่อัปเดตก่อนใคร รู้ก่อนดูแลตัวเองก่อน ลูกคลอดออกมาแข็งแรงแน่นอนค่ะ
กดเลย